อ่ะสวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง
ตื่นเต้น
ชาแนลครับวันนี้ก็มา
ถอดแมสใช่ไหมไม่โควิดครับ
อ่า
ผมไม่ติดโควิด ผมติดโคโยตี้ไม่ต้องห่วงตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้น
เต้นนะดีใจไม่เคยได้ไปหนองหานสักที
แล้ว ขึ้นเกาะรู้สึกไงบ้างครับขึ้นไปเกาะขนลุกใช่ไหมครับอยากเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับขนลุก
อะไรยาย
สวยไหม
อือหือที่สุดแล้วยาย
สวยไหมสวยไหม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ฮะอันนี้ชุดใหม่ของยายเหรอ
อืม
ฮะ
สัมผัสอะไรได้ใช่ไหมครับ
โอ้
อ๋อ
อือหือ
ต่อไปยายแตงโมครับยายแตงโมหอมเป็นไงบ้างครับ ไปขึ้นเรือแรกไงบ้างครับ
โอ้ไปไปไหนมาเนี่ยขึ้นเรือ
แล้วขึ้นไปเกาะรู้สึกไงบ้างครับ
ไปเกาะเหรอ
อืม เกาะสวรรค์
อ๋อ
เกาะดอนสวรรค์เจ้าเคยรู้จักไหม
เคยไปมาแล้วไปมาแล้ว
เคยไปมาแล้วก็ไม่ต้องไป
เอาละ
เออมาหนาวเลย
อืมก็ไปมาแล้วไง
ก็ไปมาแล้วเคยไปครั้งหนึ่งแล้ว
แล้ว ถ้าวันหน้าถ้าถูกสามตัวอีกจะพาไปอีก
แต่ก่อนพอลลี่เขาพาไปอะ
พาพาไปที่หนึ่ง
ขอบคุณมาก
ขึ้นนั่งเรือไปอ่ะ
อ่า
ๆ
อืม
ครับขอบคุณครับสาธุบุญร่วมกันก็อยู่ด้วยกันแค่
ที่นั่นไปดูตะเคียนไหมต้นตะเคียน
ไปเอาเรียบร้อยแล้ว
นี้ครับกกอกก็มีแค่นี้นะครับ
เอาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นะเพราะว่าเขาหนีจำปาดงหมดแล้วอยู่แค่นี้ครับ
ที่มีสองต้นนะนะ
ห้า ห้า
นี่ครับก็เป็นสามแม่ครับต่อไปครับย่าชีนะครับได้
แปดศูนย์
ฮะ
ข่าวว่านั่งเรือ
ห้าแปดศูนย์
เหรอ
นั่งเรือนี่ลั่นกรีดลั่นเกาะ
ได้มาแล้ว
อ๋อ
เลยนะ
เหรอ
เวลามันเข้าไปดูคลิปเลย
ข่าวว่า
อ๋อเล่นวันนี้เลยไหม
นะ
เล่นไอ้ไอ้นี่ไงอ่าหวยลาว
อะไรจะเจ้าบอกอ่ะ
อ่า
เจ้าอร่อยไหม
อืม หืม
อร่อย
ไม่เอาหลอดไม่เอา
เมารถหรูแล้ว
อืม
รถรถไปเมา
เมารถหรู
ดีนะไม่นั่งตกเรือ
อืม อืม
ดีใจนะ
อืมร้องเพลงเลยไหมยายเดี๋ยวคีย์ให้เลย
อะไรอยู่อยู่แค่กกอกไม่เคยไปเลยเหรอ
ไม่เคย
เหรอร้องก็ได้เหรอ
ดังมากเลยนะเขาดังมากเลยนะที่เนี่ย
เพราะมันไปจันบ้านพี่แดงหรือเอาตรงนี้ก็ได้
เหรอ
อ๋อมีโอกาสที่ได้ไป
โอ้แล้วแต่เลยโอ้โห
ไม่ได้ไปเลย
คือถ้าพี่นาทีไม่พาไปรู้ว่ามันมีเกาะ
มันมีจริงไหม
อืม
อ๋อ
เห็นแต่นิทาน
อ๋อแสดงว่าเขาเคยอยู่ที่นี่มาแต่เขายังไม่เคยไปเลยใช่ไหม
ยายก็ยังไม่เคยไป
เหรอ ผมไปอยู่ที่นี่ผมก็ไปมาแล้ว
อ้าวจริงๆเหรอคะ
เออผมไปมาแล้ว
นี่
เอา
แต่ก่อนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube เลยนะแต่ผมก็ไปถ่ายมา
น่าอยู่ไหน
ก็โอ้ยมันเป็นที่ร้างมันมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ก็ช่างแต่ว่า
เหรอ
มีแต่ไม่อยากพูด
ยายก็อยากไปบวช
อยู่แบบนั้นเหรอ
อืม
มันไปอยู่มันกันดารนะ
ก็นานก็ช่าง
อ๋อเหรอ
ไปอยู่นั่นแหละดีแล้ว ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายชีวิต
โอ้ไม่มีแน่นอนที่นั่นน่ะแม้แต่มดหมอยังไม่มีเลยตรงนั้นน่ะต้องขึ้นเรือต่อออกมา
ไม่เป็นไรเราก็ เราก็อาทิตย์หนึ่งเราก็บอกให้เขาเข้าไป
อ๋อ
ต่อไปครับยาย
ส่งให้
อืมเออ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายเตยเป็นไงบ้างครับไปนั่งเรือนี้
อะไรมันยังมา
ได้สั่งข้าวผัดไหมเอ เอ ได้สั่งข้าวผัดไหม
เคยเคยไปไหมเคยไปไหม
ได้สั่งไหม
ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปไหนเลยคนนั้นน่ะ
อืมนี่นะครับตอนนี้ก็มาเจอยายนะครับเนาะ
อ๋อมีนิทานตำนานตำนาน
ไม่ทานมีเหรอ
นานๆได้ หลายวันเลยนะยาย
สั่งแล้ว
ไปหลายวันเลยนะ
อ่ะพี่แดง
ข้าวผัด
เอาเวน
ครับ
ข้าวผัด
ฮะ
อ่ะต่อไปสาว
ยายหน่อยมันไว้
เนี่ยนะ ต้องสวมนิ้วนิ้วนี่เนี่ย
เดี๋ยวเอาดูนะคะ FC พี่แดงนะมั่นยายไว้เป็นพยานเลย
รอเป็นพยานเลยนะโอ้เอาโอ้โห
มั่นไว้แล้วคนอื่น
มั่นไว้แล้วนะ
จีบไม่ได้
โอ้โห
นอกจากพี่แดง
อ่าตายแล้ว
เอาก็เรื่องจริงนะ
อ่าต้องเอาไอ้อะไรอีกเนี่ยไหว้เฟ้ยมา
ครับครับคือผมจะบอกให้ฟังว่าที่เนี่ยนะมันเป็นตำนานจริง ผมเคยเข้าไปดูแต่ว่าผมจำตำนานไม่ได้ครับเพราะว่าใครที่มาขอ ผมเห็น
ผมไปไปไปตอนนั้นน่ะก็ได้เลขมานะ แต่ว่าไม่ได้แทงมันไปออกหวยอะไรฮานอยฮานอย
ที่นี่แหละ
ออกวันเย็นนั้นเลย ออกเย็นนั้นเลยโอ้โหเจ็บปวดอืมเจ็บปวดเลย คือ
เพราะผมผมดูในมือถือโซเชียลนี่แหละ ผมมาแล้วก็มากับแม่ครูอาจารย์
นู่น
ท่าน
เจ้าจับอันนี้
เดี๋ยวก็พานางรำมาทานข้าวกันนะครับบรรยากาศปาร์ตี้ครับตอนนี้เราจะปาร์ตี้กันครับมีข้าวกันพี่แดงก็มาด้วยนู่นพี่แดงพี่แดงเมื่อเช้าไปไหน
สวัสดีครับฮะ
เมื่อเช้าไปไหนมา
เมื่อเช้าก็อยู่
เขาหาอยู่แต่
เหรอ
ไปไหนมา
ก็อยู่ข้างในแหละ
อะแล้วไม่มีใครบอกพี่แดงเหรอ
ไม่มี
พี่แดงไม่ยุ่งโลกภายนอก
ไม่ยุ่งโลกภายนอกเลยอยู่แต่ในสวนยาง
พี่แดงแป๊บนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยววางอันนี้ก่อนจะได้กิน
นะครับมาทานข้าวด้วยกันครับที่ครับก็มีโชคมีลาภก็แบ่งปันกันนะครับ
มีโชคมีลาภอันนี้เขาเขาเล่นตัวเท่าไหร่
เราก็บอกเราอยู่แค่นี้
ที่เล่นตัวเท่าไหร่
มีอะไรเราแบ่งปัน
เขาถูก
ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับหลังจากที่เรากลับมา
เจ็ดเหรอ
บึ้งหนองหานที่เกาะสวรรค์
ไม่ไม่ไม่ตัวห้าร้อยป่ะ
ตามบุญมา
พันเลยเหรอ
เฮ้ยเป็นพันก็เป็นหลายแสน
ผู้ใดแสนก็เจ็ดแสนอ่ะ
ครับ
แค่นี้เอาให้ถึงตลอดคืนเขายังพูดอยู่เลยบ้านพี่แดง
โอ้รอ
เดี๋ยวตอนเย็นไปรำมาต่อนี่นี่ตอนเย็นมีรำอีกแล้วเนี่ย
มีล
เออ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ตอนเย็นตอนตอน
ำโอ้ถ้าเรื่องลำนี้ไม่เคย
ตอนเย็นยังมีรำอีกนะไม่ต้องถอดชุดอยู่รำเลย
รอ
ทอด
ลำทั้งคืนเลยได้ไหม
รำทั้งคืนเลย
โอ้โหเป็นไงนะโอ้เขาไม่เคยปฏิเสธนะเรื่องลำรอ
ทั้งคืนจริงๆ
รำทั้งคืนเลย
อ๋อ
ไปรำด้วยนะพี่แดง
รอโอ้โหลำทั้งคืนเลยไม่ต้องกลัวเลย
รำทั้งคืนไม่ต้องเปลี่ยนชุดเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนชุดเลย
อาจจะไม่ฝนเปลี่ยนชุดอ่ะ
เดี๋ยวไปใช้ไม้ได้
เดี๋ยวชุดขาด
ก็แอดแอดมินไม่ต้องรำหรอกเอาเนี่ยรำชุดเดิมนี่แหละ
ลำชุดเดิมมา
อ่า
แอดมินเอาไว้ทีหลังแอดมินจัดต่างหากไม่ต้องมารวมกับอันแม่บ้าน
อ่า FC
แอดมินไม่ต้องรำหรอกนี่เอาชุดรำเนี่ยรำนะครับเพราะว่าแอดมินเดี๋ยวเราก็ติ๊กให้เขาอยู่แล้วนะก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับเต่าเกียรติครับเราทานข้าวกันนะครับ
นี่นะครับ FC
สามารถขึ้นไลน์เลยนะขึ้นไลน์ได้เลย ขึ้นไลน์เลยแม่
เสร็จหรือยังมันทำคลิปหนัง
มาก็เนี่ยแหละนะ
นี่คือบรรยากาศนะแสงมันจะเข้าหน่อยนะครับเนาะ
ก็มากินข้าวกัน
อ่า
นะทานข้าวร่วมกันครับบรรยากาศนะครับที่เต่าเกียรตินะครับ ก็ขอบคุณนะครับเรามีโชคมีลาภเราก็แบ่งปันให้คนไทยด้วยกันนะครับในน้ำใจ
กินเค กิน KFC ไหมกินเฟรนช์ฟราย
เราก็แบ่งปัน นะครับ
กินเฟรนช์ฟราย
เราทำบุญเราก็ต้องทำทานนะพี่นะครับทำบุญคู่กับทานนะครับ
อืม
มาคู่กันเพราะฉะนั้นนี่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราเรายูทูบเบอร์กกอกด้วยนะครับ เราอยู่แค่นี้นะพี่เนาะ
นี่ครับ
ก็เราดูแลอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ฝากชาวบ้านกกอกด้วยนะครับอ่านี่ก็อยู่กับย่าแตงโมนะครับแปแตงโมที่ออกข่าวที่ว่าดังๆนะ
ต้อนรับคุณนาทีนะ
ใช่
อืม
ใช่ครับ เพราะเราเรามาเป็นมิตรอะเราไม่ได้เป็นศัตรูเนาะใช่เรามาเป็นมิตร เราเรามาหามิตรเราไม่อยาก
นี่คนที่ดูคลิปคุณนาทีประจำ
อ๋อ อ๋ออย่าดูมากครับเดี๋ยวจะช็อกนะครับ
อืม
อย่าดูมากครับเดี๋ยวช็อกนะครับ เพราะว่าคลิปผม
ดูแล้วหัวเราะเมื่อวาน
ช่องผมมีสายฟ้านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูมากเดี๋ยวช็อกนะครับ
อืม
นี่ไม่ช็อกนะนี่ดีครับดีครับ
บอสโทรศัพท์หรือเปล่าคะ
เราตัดคลิปนี้ครับประมาณนี้ดีนะครับสวัสดีครับโทรศัพท์บอก
น่าจะใช่นะ
สวัสดีครับก็ฝากติดตามช่องญาตินะครับ สวัสดีครับของช่องหายไปไหนไม่รู้
ถ้าน้ำหมดเปลี่ยนเป็นน้ำอารมณ์ได้นะ
อ่าย่า
ลงอันนั้นให้แล้วยัง
อะไรวะ
ไวไฟเราไม่ยังไม่ได้
เลยนะคะเต่าเคียงคูนะคะเคยเห็นแต่ต้นอ้อ
เจ้าไหน
จะไม่ได้เอาตะขอมา
เจ้าไหน
เอามาส่งไปเลย
เรียกว่าวันนี้นะคะว่าคน
คนนี้แหละ ที่ติด
เป็นครั้งแรก
พิจารณาเนี่ยแหละ
ที่มี
ไหน
เต่าเคียงคู
ก็คลิปนี้นะครับแล้วก็ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับเนาะ FC นี่นะครับก็นางรำนะครับมาจากจำปาดงนะครับเนาะก็แวะมาทานข้าวนะครับ อันนี้ก็ข้างนอกก็จะเป็น อ่าทุ่งนานะครับ นี่นะครับวิวทิวทัศน์สวยงามมากนะ FC ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องแดงชาแนลไว้ด้วยนะครับเนาะนี่นะครับ
พี่แดงพี่แดงมากี่ครั้งแล้วคะตรงนี้
สวัสดีฮะ
มากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งสองสามครั้งสามครั้งสี่ครั้งนี่แหละ ประมาณนี้ ตั้งแต่พี่อ๋อน่ะพี่อ๋อ
เห็นแม่พีไหม
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย
ไม่มีไปสวนเนาะ
ใช่ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลอะไรด้วย ขอบพระคุณมากนะครับ.